คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA 619 เกมคู่รักเห็นกลับมาฮิตกันอีกแล้วขอเล่นด้วยคน งบ 29K เบ็ด100ซาวลุยครับ ตึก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  เดี๋ยวพี่พาไปกินตับแต่ผมก็เพิ่งเล่นไปเมื่อ4 5 6 7 8 9 วันที่แล้วป่าวะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  แตกบนแตกล่างแตกหน้าแตกหลังแตกพร้อมๆกัน แตกพร้อมกันนี่ดีสุดครับ มันจะฟิน <laughs> หมายถึงเกมแตกบนกับล่างพร้อมกันมันจะได้คูณ8ไง อย่าไปคิดเยอะ คิดน้อยๆ ตรึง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  บางคนก็เล่นเกมนี้เป็นเกมลูกรักนะ เล่นบ่อยจริงๆแต่ผมเล่นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่เพราะผมหมั่นไส้เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่มันยืนคลอเคลียยักคิ้วเอ้ย โอ้โหนานๆแตกนอกทีครับเกมนี้ 4,100 ถ้าอยู่ในฟรีเกมนะมึงคูณ8เข้าไป8 4 702,000 เอ้ยมาเว้ยพูดเล่นนะ8 4 702,000ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะหาผมตกภาษาไทย เนี่ยมันต้องบน 1,100ไอ้เชี่ยมันข้างล่างไม่มี จึกจึก มาแต่ข้างบนอีก จึกจึก บอกให้แตกพร้อมๆกันมันจะได้ฟินฟิน ฟินฟินกันไป โอ้เบามาก สองรอบ สักครั้งเหรอวะ สักโอ้ยังไม่จบครับ โจะ480มาแต่ข้างบน งามไส้ เท่าทุน ไปกันต่อ ไม่ได้บนล่างเลยอะเมื่อกี้ กะว่าจะโชว์แตกทั้งนอกแตกทั้งในแตกทั้งบนแตกทั้งล่างซะหน่อย แตกนอกไปแล้วเหลือแตกใน มา800แตกนอกอุ่นใจแตกใน อุ่นจัง ขึ้นเลยดีกว่าวะ150 เร่งความเร็วดีกว่าเสียเวลาครับเจอกันตอนเข้าฟรีเกมไป โอเคมาแล้ว โดนไปมัน 7,000 ครับรอบนี้ขอแตกในแบบ สะใจสะใจฟินๆหน่อยนะไป ฟินๆเลยขอแบบฟินๆเลย ฟินๆเลย ฟินๆเลยครับ ไม่ใช่แล้ว หนักกว่ารอบแรกอีก ได้ใช่ปะ แต่ก็ไม่แตกครับ 2,600 ฟรีเกมมาดีจัง แต่ช่วยแตกด้วยครับ โอ้โห 1,100อีกแล้ว มึงไม่ปรึกษากันน่ะ600บ้าเปล่า240ไป 1,200อยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ต้องเร่งละมาก็มาไม่มาก็หมดอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะเบ็ด240อ่ะ อยากแตกในอะครับ ขอแตกในหน่อย สักครั้งน่ะ22,000แล้ว นี่เราซัดกันมา2รอบแล้วนะยังไม่ยอมให้แตกอีกอะคิดดูดิ อึดจริงๆ ไปไวมาก เหลือ 18,000 แล้ว 17,000 แล้ว เย่ 3,000 ครับ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย เราต้องรอดเราต้องรอดมา รอบนี้ขอแตกแบบ เต็มหน้าสักที จัดไป จึกจักจึกจัก จึดจึดจึด จึดจึด อ๋อมาแต่ข้างล่างด้วย มึงคุยกันหน่อยดีมาข้างบน 2,000 ไอ้เหี้ย โอ้มึง เกินไปเปล่า โอ้ เริ่มหมดแรงครับ 2,000 เฮ้ยอีก2รอบ โชะ โอ้โหทีอย่างเงี้ยมึงอย่างเบาเลย 5,800 ไปรอบสุดท้าย โอ้โห776อะครับ จัดไปดิโอ้โห360พอ3รอบขนาดนี้แม่งยังกลับมาเท่าทุนอีก เหมือนมันตั้งใจทำให้เราเป็นแบบนี้ป่าวะ กดสักทีดิเผื่อเข้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย